สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชัดเจนพันธุ์ข้าวนะครับ ก็ปีนี้ก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะครับ ไม่ได้เจอเจอกันนานเลยนะครับสำหรับช่องชัดเจนพันธุ์ข้าวนะครับ ก็ไม่มีโอกาสได้ทำคลิปลงมาช่องเลยนะฮะ เพราะว่าไม่ได้ปลูกข้าวเนาะนะครับความต่อเนื่องในการทำคลิปลงช่องก็เลยขาดหายไปนะครับ วันนี้ต้อนรับทุกท่านเข้าด้วยคลิปแรกนะฮะสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็พาทุกท่านมาดูนะครับแปลงนานะครับ แปลงนาของชัดเจนพันธุ์ข้าวนะครับ ว่าปี หกเจ็ด นี้นะครับจะชัดเจนบริหารจัดการแปลงนายังไงเนาะนะครับ ก็ขออนุญาตเล่าเท้าความจาก ปี หกหก ก่อนนะครับ ปี หกหก นี้ผมก็ทำคลิป ทำการ ราดน้ำ นะครับขี้หมูลงในแปลงนาแล้วก็ทำการไถกลบเนาะนะครับทำการไถกลบแล้วก็เอาน้ำขี้หมูมาลงนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ทำไปช่วงปลายปีเนาะแต่ตอนนี้ช่วงเดือนนี้ก็เป็นวันปลายปลายเดือนพฤษภานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะครับนี่ครับ ที่เขียวๆนี่คือข้าวที่ยังไม่ได้ปลูกนะ เขาเกาเขาเหือกับหญ้าครับผสมกัน นะครับเขาเกาเขาเหือกับหญ้าผสมกันนะครับ หลายท่านยังโทรเข้ามาหาผมอยู่นะครับ วันละห้าสายสิบสายเลยนะครับ ว่าเอ้ยมีพันธุ์ข้าวเหลืออยู่ไหมยังไงนะฮะ ก็ตอบเลยนะครับ ว่าถ้าเดือนพฤษภาแล้วเนี่ยเมษาพฤษภาแล้วเนี่ยพันธุ์ข้าวของผมเนี่ยหมดนะครับ หมดเกลี้ยงเลยนะฮะ ก็ผมก็จะทำการขายอยู่ประมาณเดือน ธันวานะครับ เปิดด้วยธันวามกรากุมภาเนี่ยสามเดือนเนี่ยข้าวผมก็หมดแล้วนะครับ เพราะว่าข้าวผมมีไม่เยอะนะครับมีไม่เยอะ แต่ว่าหลายท่านก็ยังโทรเข้ามาช่วงที่จะลงนาเนี่ยถ้าหาพันธุ์ข้าวช่วงเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยตอนที่จะปลูกเนี่ยตอบเลยนะครับว่าไม่มีนะครับ หาลำบากท่านต้องหาไว้ตั้งแต่ปลายปีเนาะนะครับ ก็มา ให้ทุกท่านได้ชมได้ดูเนาะนะครับ คลิปนี้จะเป็นการนะครับ เอาให้ทุกท่านดูเนาะว่าชัดเจนพันธุ์ข้าวนะครับ เตรียมแปลงนายังไงก่อนที่จะเพาะปลูกนะครับ ก็มีการวางแผนมีการจัดเตรียมยังไงอะไรยังไง เดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันครับ ก็เริ่มจากเมื่อปลายปีเนาะปลายปีหกหกนะครับปลายปีหกหกเนี่ยผมก็ทำการเอ่อเอาน้ำขี้หมูจากฟาร์มนะครับมาราดทั่วแปลงเลยนะครับ ท่านก็จะเห็นคลิปมาย้อนดูได้นะครับ ก็เอารถดูดซ่วมมาดูดน้ำขี้หมูมาแล้วก็วิ่ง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 รอบแปลงนาเลยนะครับ แล้วจากนั้นก็ ทำการไถกลบนะครับ ก่อนวิ่งนี่ก็คือยังไม่ได้ไถนะครับ เพราะว่าพื้นนายังเรียบอยู่นะครับ แล้วก็มีความแข็ง ของดินอยู่รถวิ่งได้นะครับรถวิ่งได้ ก็ทำการราดด้วยน้ำขี้หมูทั่วแปลงเลยครับแปดไร่ก็ใช้ไปประมาณ สองถึงสาม รถนี่แหละครับไม่แน่ใจจำไม่ได้เหมือนกัน หลังจากนั้นนะครับราดน้ำขี้หมูเสร็จผมก็ไถกลบเนาะไถกลบไปหนึ่งรอบ นะครับไถกลบไปหนึ่งรอบ แล้วก็หลังจากนั้นก็ปล่อยให้ พักตัวเนาะดินพักตัวนะครับ จนมาถึงเดือน เมษานะครับ เมษาเนี่ยผมก็ทำการนะครับ ปั่นนะครับปั่นปั่นเพื่อที่จะล่อให้หญ้า แล้วก็ล่อให้เมล็ดเก่าข้าวเหือข้าวเก่านะครับมันงอกนะครับนะครับให้ข้าวเงื้อข้าวเก่ามันงอกนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่ามันงอกไหม มันก็จะงอกประมาณนี้นะฮะ คือปั่นนะครับ ใช้โรตารี่ปั่นนะครับ เพื่อรอให้เขางอกเขาก็งอกสมใจเลยนะครับ หญ้าก็พรึบทั้งหญ้าทั้งข้าวเก่าข้าวเฮือนะครับ พรึบเลยนะ <laughs> ก็อย่างที่เห็นนะครับนี่นะครับคันนานี้ก็พ่อเขาก็มาสับนะครับ สับเอาหญ้าขอบคันนาลงนะครับ แล้วก็จะทำการไถกลบนะครับ ไถกลบอีกรอบหนึ่งนะครับ จะไถกลบพรุ่งนี้นะครับ แต่ว่าก่อนจะไถกลบนะครับ ผมก็จะทำการหว่านนะครับ หว่านสารปรับปรุงดินนะครับ ก็ซื้อมาแล้ว เดี๋ยวทำคลิปอีกคลิปหนึ่งมาให้ทุกท่านได้ชมเนาะว่าทำยังไงนะครับ ก็คงจะหว่านสารปรับปรุงดินก่อนแล้วก็ค่อยไถกลบเนาะนะครับ แต่ว่าก็มีมาไม่เยอะครับ ไม่รู้จะหว่านได้ทักเท่าไหร่ แต่ว่าจะเน้นเอาที่แปลงนี้นะครับ แปลงนี้ผมจะทำการปลูกข้าวที่เป็นข้าวชนิดพิเศษเนาะ นะครับหนึ่งไร่นะครับ ยาวๆนะครับ พื้นที่หนึ่งไร่โดยประมาณนะครับ ผมก็จะทำการปลูกข้าวนะครับ ซึ่งข้าวที่ผมจะปลูกสำหรับปีนี้นะครับ ครับข้าวที่ผมจะทำการปลูกสำหรับปีนี้ของชัดเจนมันข้าวนี้ก็มีความหลากหลายนะครับ นอกจากน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดตราเขี้ยวงูทองนะครับ ที่ผมจะทำแล้วนะครับ ในปีนี้นะครับผมก็ผมก็จะทำ พันธุ์ข้าวเหนียวอีกพันธุ์หนึ่งนะครับ ก็คือพันธุ์ข้าวเหนียวหอมกุสุมานะครับข้าวเหนียวหอมกุสุมาเป็นของอาจารย์ตุลานะครับ เป็นผู้พัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมานะครับ ปีนี้ผมก็จะมาลองในแปลงนี้นะครับข้าวเหนียวหอมกุสุมา เป็นข้าวนาปีไวแสงเหมือนกันกับข้าวเหนียวกขหกหรือว่าน่านห้าเก้า นะครับ อีกตัวหนึ่งที่เป็นข้าวเหนียวนะครับ ตัวนี้จะมีความ พิเศษตรงที่เป็นข้าวเหนียวไม่ไวแสงนะครับ ปลูกได้ตลอดปีนะครับ นั่นก็คือข้าวเหนียว หอมแม่โจ้เก้าสิบปีนะครับนะครับแม่โจ้เก้าสิบปีนี้ปีปีนี้ผมจะเอามาลงนะครับที่แปลงนานะครับ ก็ได้เมล็ดพันธุ์ตัวอย่างมานะครับ จากเพจนะครับเพจ ต้นตำรับของแม่โจ้เลยนะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นข้าวข้าวนาปรังมาพูดง่ายๆเป็นข้าวไม่ไวแสงปลูกได้ตลอดปี ก็จะ มาทำการปลูกในแปลงที่อยู่ นะครับนู่นนะครับ นะครับ แปลงที่อยู่ หลังเถียงนา นะเป็นแปลงเล็กๆ ซึ่งผมก็จะทำการปลูกนาปรังด้วยในปีถัดไปในรอบถัดไป นะครับ อันนี้คือข้าวเหนียวนะครับ ส่วนข้าวเจ้านะครับ หลายท่านก็ถามเข้ามาว่าข้าวเจ้ามีไหมนะครับ มีครับปีนี้สำหรับในปีนี้ผมจะทำการปลูกข้าวเจ้าด้วยนะครับ นั่นก็คือสายพันธุ์ที่ผมจะทำนะครับ ก็คือข้าวเจ้าหอมอรวี นะครับ เป็นข้าวเจ้าหอมตัวหนึ่งที่ นะครับ พัฒนาขึ้นมาใหม่โดยท่านอาจารย์ตุลางเช่นเดียวกันนะครับ เป็นข้าวเจ้า นาปีไวแสง นะครับ ก็ เตรียมเมล็ดพันธุ์ไว้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเอาไปดูกันครับว่ามันเป็นยังไงเนาะลักษณะเมล็ด เดี๋ยวจะทำคลิปต่อไปนะครับ ก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับสำหรับช่องชัดเจนพันธุ์ข้าวสำหรับสายพันธุ์ปีนี้ มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ หลายข้าวหลายตัวเลยนะครับ ก็เลือกใช้เลือกปลูกตามสภาพแวดล้อมแล้วก็ท่านที่สนใจนะครับ ก็มีให้ท่านเลือกได้หลากหลายนะครับสำหรับปีนี้ อันนี้ก็มาดูสภาพแปลงนาคร่าวๆนะครับ นะครับ ตอนนี้คือล่อให้หญ้าขึ้นนะครับ แห้วหมูก็เต็มเลย <laughs> นี่ครับ ทั้งแห้วหมูทั้งข้าวเก่าเนี่ยเขียวปรึดนะครับ เออถ้ามีควายเนี่ยโอ้ปล่อยควายลงมาปล่อยวัวลงมาเนี่ยโอ้โหน่าจะขอบคุณเลยนะฮะ เนี่ยอันนี้ก็มาทุกท่านมาอัปเดตเนาะมาพาทุกท่านอัปเดตนะครับพรุ่งนี้จะทำการไถกลบนะครับ เดี๋ยวไถกลบเสร็จแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวจะทำคลิปให้ทุกท่านชมอีกรอบหนึ่งนะครับก็ฝากกดติดตามช่องชัดเจนพันธุ์ข้าวไว้ด้วยนะฮะสำหรับท่านที่สนใจนะครับสายพันธุ์ข้าวเหนียวพันธุ์ไทยนะครับสายพันธุ์ข้าวเหนียวสายพันธุ์ข้าวเจ้านะครับ ก็ ก็มาเลือกนะครับมาเลือกดูนะครับกดติดตาม ทางช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับพิมพ์คำว่าชัดเจนพันธุ์ข้าวแล้วก็กดติดตามไว้ครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ